ลาลาโทรศัพท์พหอนโทัพนเเออจะไหนจะนไหนมันแตกมันห่อนลายใหหนหมเห็นไหมเห็ดเป็นไหมโยกเอาโยกเอาเคยเห็นปะเออ,อเบก่ให้อ้ายนี่ได้โอ้บอ่ยากเด้อคันดูคันมาตั้งแต่เสาร์นะเห็นให้บ่ยาก เพราะว่าอยู่แค่ไหนก็ชิมียูทอส์นีกับตอสเน,นีต่อสน,น,อสน,นีโอ้ตัวนี้บาได้แล้วตัวนี้ต้องซื้ออีกซื้อสามทางมาบ <c oughs> ัแพงดอกอันเนี้ย <c oughs> โอ้แต่ดีตนนะแพพี่น้องอ่าบนสายฝ่าสูบหน้าบัสะดวกได้เป็นไงสูบแบบนี้กับบัปีกับบเต็มละเต็มยูแต่ว่ามันกับ เออเจ็บมือใชให้ ي, จับแบบนี้ก็เออเดน๋ยวนี่ไฟเพน,น้องขับมาเอาตัวนี้มันลุดนี่มันสิบวิลไลลงเลยเปะจะลองว้าวจะลองไหมโอ้อันนี้น้องน้องค่าตัวนี้ป้าข่บเถอะปะ,ะเป็นช่องหงุดอ,อืมบ่มีนม้ำเพื่อว่าเล่นน้องเป็นเด็กน้อยไฟเพลน้องสิสูบให้เต็มมันนี่แกยูแบบ่ วันนี้เป็นล้มแล้วแล้วเด็กน้อยสามนาอ <c oughs> ขันเจ้าสี่พระใดน้อได้ไเขวมันบอกขากันเ,นเขวว่องเขวมันว่องกลิ้งกลิ้งโอเคพอมันพี่น้อง อ,อีพีสองสีพาให้น้องเพิ่นรีวิวบา้านรีวิวรอบบ้านมานสั่นเถะบ้เเอา้าไปชิบเบอร์ได้บ้านนี้บังคับปิดทางไหนบ้าน,นมันอันนี้บ่มันหนีไฟบ่สใช้ไฟขาดเลยละ่ะเ,เออเบอร์ได้ครับ เคนเดอัน no ันนั <h <h ้นยังกะอ้ยเย็บยังยันเักยันลุดลงหลอกเจลูกก่อนมันฮนะเนาะเออต่ออ้หองน่องซ้ายบุนทวีตัวนี้ใช่เปน่าอืมคัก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 มีช่องล่มคักแน่ งามไปเลยเสร็จแพ้พี่นนองดีอกดีใจน้ำนองอะแะน่น,นะนหนาทาวบอสีไงทางใดเบื้องทางนี่แพพีน่นนองจะเอเฮ้ยมีแมวครับแพงเลยตะแพงแท้ ซ so anyway> ื้อยังย yes> ูโรบ่บุญมาฮะบุญมาบุญยวเมียวเมียวเมียวบุีเพื่อได้ตัได้ตังค์แฮะบุจดีก็ตในเล็กเออเป็นคนหักแมวคือกันวะไปพี่หน้าแต่ก่อนบ้าน้องเนี่ยแพงแมวเลี้ยงมันจนตุยตุยขาดตุยเน่มื่อหนึ่งไปเวียกกลับมาบ่เห็นเลย ซื้อไปซื้อมาว่าเวียดมาเอาเรียบร้อยเลยเวียดมาเอาอันนี้เมาไปใช้อันนี้มมนเข้ามาเสียดายบ่ะจนเขียดแขนเวียดตั้งแต่นั้นมาแต่เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วหายอภัยมันเพราะว่าตอนนั้นอยู่วัดดิฟนพี่น้องก็เลยแบบเอาแมวมาเลี้ยงแล้วบีดนี้มันก็กินดีสุขสบายนอนก็นอนในมอนกินแล้วนอนนะแมว ตุย้ยไ่อยกระเต็บ่ามอยาดเมันห่อเนนะเออมันกินยังหัวาหารัรบสวหัวหารเด็อืแหงและนี่ใส่ซื้อมาบะคุนี่เออเออใจเย็นเย็นเอาตัวผูเอาอืมตัวผูมันจังบัแพ้พันแต่ก็อยู่กับมันดนๆพอนเหมอนบคายห้เบียดเด้อ คลายดอกแมวแหครับอืงบ้าแม่นได้มีแมวแหลกบอน่าษาว่ามีมีมันมีอยู่บ่เวียแถวนี้มีแมวแหลกบ่มีหมาแหลกบอนป่าโอ้ใครเป็นนักป่าต๋งคักคักคักครับ

บ้าเฮ็ดเขาวี่ในเดย์พบสอบเขาบอดีเองเขาวบังามคอยเฮ็ดปีทำิดคอยเฮ็ดบอเป็นเจ้าลืมใส่คุยมันอืใส่อยู่แต่ราไปในฝนมันทิ้งเ่วงตายไปเลยเจะเอาอะฮะให้น้องใส่ฝาไปเฮ็ดซอยก่อนพี่นาเจ้าก็เป็นน้ำมันทิ้งเละ,ะว่า เอาจักบะแมนเบาหวานตอนฝนมันก็เลยไหลเป็นน้ำฝนเนาะถือถือถือต้องให้น้องสายฟ้าบอกไปนะพี่น้องเจ็ดปีธบิทเพรบ่ได้เข่าฮกให้ฮกสอบให้ละสอบปีหน้าก่อนให้่พี่น้องปีนี้เนาะมันเป็นปีหน้าเนาะยังชั่วปีหน้าอยู่ปีนี้แหละอืควมี่พีงอยู่ดี ขันป้องเยี่ยมบไขันป้องเยี่ยมใส่ก่อนเบิเดเรียบร้อยครับลาลาโทรศัพท์หอนรศัพท์ลยเอ,อจะไหนจะไหนมันแตกมันห่อนลายกันนำไรตัวน้บอันนเออาบาดานเป็นจะได้ทำันรุดบกรุดบกรุดบกแล้วก็ลงเลยป่ะใช้ไปเบ่งน่ยลาไปเบ่งนี่ย ไปยังไปก่อนเยืมไ,ไหนเด้อเยื้มเพามีรากสูกัดอันนั้นดได้ๆโอ้อโเออเขางัดเอาแล้วแบบเดียวนะเขาให้เก่งกว่าเฮาอีกจะใายไพยทิพย์แต่กระติ๊กจักไปแล้วคืคนขี้หลักเขาเก่งกว่าคนดีเด้เฮ้ยใส่ลายลลาย,ลยัง เอเอเฮ้ยสูบจะได้ห่อสูบสูบจะได้เนี่ยจับอันนี้เลยอืมแนะตัดดิบต้นเว้เพื่อนเรใหม่ใหม่โบเฮ็ดคันโยกบะเห็ดตรงเปลี่ยนเฮ็ดแบบนี้ไหมเฮ็ดเป็นใหม่มมมมเห็นไหมเฮ็ดเป็นใหม่โยกเอาโยกเอาเคยเห็นบ่เออเฮ้ยอ้อันนี่ได้โอ้ บ่ยากเด้อคันดูขันมาตั้งแต่เสานะ่ะเห็นให้บ่ยากเพราะว่าอยูอเ่เหอ้นไนก็ชิมียูทอส์เนีกัดตอรเซนีตอรเซนีโอ้ตัวนี้บ่ได้แล้วตัวนี้ต้องซื้ออีกซื้อสามทางมากบ่แพงด้กอันเนี้ยซื้อสามทางมากเลยกาซื้อสามทางมากเลยใส่นี้อืมต่อขึ้นปุ๊บแล็ใส่สามทางปั๊บได้เลย บ่ฮู uh, ้ว่าท่อยังนี่ท่อระดับใดคือสิ18นี่แหละ19 19บ่ไล้บึงได่เลขยังอันนี้เลขอเือเลข25เออนี่ไปพี่น้องอ้าบ่เห็นว่าท่อ25 PVC 13.5 nè mua à? Ờ, mua con măng câu này, này. Cả... Cầu là, xoay ai này. chơi <laughs> <laughs> sừng này đấy, xoay bao này, Rồi, bà này bà... anh luôn nhấc này. Samsung súng, còn ngay thế ô, cân nhảy thẻ, biền căn pa. hay กล่องเบาวมันมันมั่วมั่วเลยเนี่ยนี่ยกับเพื่อนลูงผู้สาวโอ้โรงมานพวกไปกับผัวเขาเดียหาเน,ม,นม่ยมทอถเนาะใ่คือบุญทวีได้ไว้แป๊บเดียวจะได้น้งดไ,ร,ไดร้านเลยเจ้านะเรามีแฟนหราแบบบุญทวีบ เราสืมาาบม,สออมันในฝั่งซ้ายว่ะพิมพาความไปตามเมือ,อไงไรโอตัดิตอนวน,น,น,น่าพิ่ิตรน้องอ่าบนสายฝ่าสูบน้ำบถสะดวกไรเป็นไงสูบแบบนี้กะรดปีกะบถเต็มละเต็มยุ่แต่ว่ามันกะเจ็บมืออืมเจ็บมือชิห้จับแบบนี้กะเอออันเดี๋ยวโอ้บ,อบัวบเบาจับแบบนี้เจ็บคอแขนเลย อ๋อไงเนาะเออเอาอืมอนำได้เกลี้ยงเานเมื่กี้นี่อวยกล่องผิดอวยไปทางอื่นเอาไหมบันี่นี่ไฟพ้นาะคำว่าอาตัวนี้มนุดนี่มันสิบวไรลงเลยปะจะลองไหมโอ้อันนี้นนเนาะค่าตัวนี้ ของแท้ของแท้ยี่ห้อนี่ของแท้รับประกันน้ำรับประกันฝุ่นโอ้เป็นยังั้นเริ่มกันเครื่องน้องมึงก่อนผลเสียหาย่าใดล่ะก็โมโหไม่พอใจคลองแท้ลิซันกนนารน้ำนี่ของแท้แต่การฝุ่นนี่ปกติก็มีอยู่แล้วเนาะการน้ำน,น,นี่หาย,ยากตกซีหาเสียโมเป็นยังงันการระเบิดได้ปะ กั่หนึ่งหรืออะไรต้กงตักงไปก่อนทีลาเถื่อะเป็นอย่างโอ้ทนทานนี่ดิดุนเจาะลงมือแม่ต้อไปก่อนกีกะเบิ้งนี่จอมันนี่ลาวเปเลยนี่มีดีแางหลังนี่นี่ใครเน่ยทางหน้านี่ไปไปเลยดิฟีมมันไปเลยแต่กระทนใส่เอาจะเนาะเอาไข่เลยเจ้าเนาะยังคือเจาะน่ยค่ะโอเจะตนองมุดนะปุ้ยทาวิวนี่ดี เบาก็สิสิออกเครื่องไม่คอยมาทายเจ้าเพื่อวิวดีได้หนี่มึงเแตบุญเบามันยู่ทรงกับเจ้าเลยเม่อบุญเ้าพอกันมันอาตัวนี่ไม่ใชิเลืล่อนแห้งไม่ใช่บมือมันเหมือนแหงน,นี่ใบอ่อนๆนี่เห็นเนาะไม่แก่เออตะกีละ่ะลายะาวดดะสาธิตวิธียูเรือดูแล่ะแาตัวน,นี้ ต้นนี้อย่าต้นนี้ต้นนี้แมงแข้งนี่โอ้เรนไลน์เรนไลนโอ้เ่นไลนหยอกกันนี่วะเ่นไลนไหลแมงแข้งตาจะเบาเวียดดีโอเบาตาเขาเบาเวียดอูขิ้หอดแมงแข้งในสมัยแต่ก่อนพไฟพี่น้องเห็นใบอันนี้อ่อนนอนอันนี้มันกําลังดอกนะครับเนาะต้นนี้ยังกอดริมเลยต้นข้อโอ้ค่ะมันแมงแข้งไลยๆนี่เอาไปปน ปะมงือกฮือนยังเงกอีกถาเมื่อนี่แหละฮ้วอแล้ว,อวตอบอีกเดี๋ยวมาเบิ่งห้องน้ำกนนนยยันห้องน้ำใหญ่เียดิสองห้องเลยเห็นว่าโหลดไข่เอ้ยยังอยู่ไข่เป็นห่วงรถได้มีขั้นเดียวได้อยู่เฮือนนะมันก็ได้เป็นห่วงเจ้าบ่เป็นห่วงบ่ โย่อันนี้ห้องอาบบ่ล่ะเออดูนี่นะบัดองนี้เอเดินเดินเดินห้องใหญ่ดิห้องนี้หรอให้เราเขาห้องน้ำบุญทวีเบื่อใหนน้องแน่ร่อยอืมห้องน้าไม้ก็กว้างทั้งนี้แหละแต่ว่าประตูเดียวเข้าไปใน บ้าครับเสร็จปะเป็นอีกข้อหงบ่มีน้ำเพื่อว่าเล่นน่องเป็นเด็กน้อยไปเป็นน่องสีสูบให้เต็มมไปเลยแกอยู่พอดีเป็นล้มแล้วแล้วเด็กน้อยสามนาะเด็กน้อยก็ทำไม่ได้แมวเข้าไปเข้าไปอืมยาดน้องเออหยาดน้องพอดะหยาดแมวไว้เลยหิวข้าวผัดจอยแห้งตายทันเลยเสร็จแล้ว ขาเม่มาพอ้วจังสิไดใส่แบบอุดมสมบูรณ์อันนี้กับซามบา้าหายน้องเข่าบานไปก่อนไปข้นงหน้าซามน้องเพ็นไงกับสีหูควาาอยู่ดักป้าอืมเดียวแล้ยวดึงน้องอยู่ผู้เดียวกระดิตนหนะ ใช้ทูให้ละใช้เครื่องบดเครื่องบดนี่บอกเครื่องแอนเดบนี้นั่บอกอ๋อของพอซ่างบอกอ๋อเครื่องเองเครื่องเองคือมือและถูกโอ้เครื่องบดมือเนื้อเครื่องบดแบบ๋ยวเขาเครื่องเจียจืดบระมาณมือเพิ่นเก่งๆล่ะเก่งๆรุ่งพอ เแววเราเปิดแนวล็อกอันนี้อ่ะแนวไปห้าเปิดประตูเปิดประตูใช้คือว่ารถเพย์บีแตะโอ้ยเลียนเองเลยมันเองงั้นฮะนี่บีมันเทนี่บีมันสิบห้าพันสิบห้าสามสิบอ้าวคนละอันเลยดิบีป้าสากัน Bị này nói đọc bị này nói trứng trứng gần đây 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 Cái này cái đây đây này Cái này đây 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 cái này. cái đây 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 cái này đây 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 แ่เอยเรากาเรียบร้อยสังคังสารนาังพังหมดแล้ว <c oughs> มัน,ม,นมันเป็นยังยังครับใส่ขาแขวมันนี่ก็อ <c oughs> เอ,อ <c oughs> ไปแล้วมันเลยจริงๆอืมลามือกานนี่นัน่งเป็นชนะขึ้เป็นยังสัน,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 นไปแล้วอันนี้บ่มีหันนะหามนะบ่มีตะละบิดบ่าหันก็ไปยืนรถไอ้ก็บมีอยู่ นะสีแปลงเลยมาี Arizona, ิมาสิฮะอยู่รังมันสีนู้นเลือนี่งไหมอันนี้ตากันเบอร์สีหันให้อะจับจับจับเบาๆนี่อ้าเอฟซีเบิรงนี้เห็นตามัวไปเลยเอาบาเอฟซีให้เป็นสีให้แน่หนึ่งของบูเห็นใต้ไลยเนี่ย คูเปลี่ยนเคสไหมเคสบอกเปลี่ยนเคสเลยเอ้าคือเขาเลยบดเอ้ยมันเกียวหวานแล้อถึงสีหันเข้าไปกับอายุทำไปเกียวมันหวานเล้วมะเมมันหวานดิมันหวานมันหวานคือกับหวานเขานี่นะมะเมมันหวานกืนน้ำตาลดิ เอาก็ลืมจับกล่องเห็นนาเจ้านี่ข <laughs> ันเจ้าสิพอได้เนาะไ,ได้เขียวมันบวกขากันเขีเยว <laughs> ยว่องเขียวมันวอง <laughs> กลิง้งกลิ้งเพียงเด็กอ <laughs> าตอดีอิสิ <laughs> บะขอบใจครับบ่ได้ไอ้ก็ยอมเหมือนกันนี่แม่นบ่มันดังแม่นนะแม่นบ่ะแม่นแมนอันนั้นอันนี้มันเพริ่นทางหลังในสันดีบ่ะทางหลังทางางหลังดีอยู่ดีแบบแมนนะจะย่างหัวแล้วนี่แบบเนาะยังซึม ยังซิมยังแวบล้วยังหงายังเทิทำนซิมอืมไฮอเธอแจักจะไม่ดึงอ่ะใช่นีได้มีนะาดึงมีนี่ดึงเออก็เห็นเด็กนักเรียนนั่นแหละแกกันผัดบารุจักแกแห้งแห้งผัดตกคุ้มทางลังเลี้ยวผัดเลี้ยวบวิทคุ้มโดดล่มเลยแล้วบอด้ยดิ เคยเห็นบ่ขเขาเอาเรถรถจักอันยันรถถีบไงอ่รารถจักมันผัดใบกลัวน่ะรถถีบมันคุ้มมาได้ห่วยคุ้มมาอยู่เกือบลงช่างเด้อเราก็เห็นบ่าเราพีกโก้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่รถถีบเออเอ,เอาเรถแย่งนี่น้อยกห็นาดที่ม,มันจะเต็มเลยอ,เอือเออบ่มีบีเพนเพนอ่ะนี่ตอนหนึ่ง คันเบา,า,าวมากเตะเศ้านีดแปลงให้ได้บ่อยยากดอกนี่งงปปสิผ้าไปแปลงยังแปลงเองรถซื้อบีมาแล้วก็ใส่เองแล้วก็ยังชิใส่ก,กระตาษโอ้ใส่กระตาษนี่กระจดอันนี้โอ้ลายอย่างนี้นะจอดอันนี้น,น้ำเน,ะนาะเพราะว่าตัวน,นี้บ่มีหูกระจายเบรกได้ทีครั้งนี้บอก เบกหนาเบกล่างบ่ได้เบกหนาต้องมืคอยยังยากตีลังกาเบกบาดเดียวแอกพดีอยู่รอบใครตียันลมซึงแขวแควแล้วไปเบกหินอยู่้ัวย่ล้สุักบนอเก็บไปเก็บไปอเก็ไปตัะแบโอมก็ได้ แท็กจักงงแหละเพนเพนหนักเบาน้องไม่เตะมานั่งมาเบาเล่นน้ำน้องคือว่ามวนไปทางหนา้า<อ>แห้งเบาแห้งมวนน้องกับบุ้มมีโมเนาะคือว่าแหละขันมีโมน้องก็อสิมีความสุขอยู่พอได้มีโมเบาแต่ก่อนเฮ็ดรังนี่แล้วเพนเพนหนักเป็นอยู่เฮ็ดรังนี่ อยู่กันสองไอ้น้องโอยตาดีต้นบ่คิดบ่ฟันดำมืนหนังน้องพันสิมีบ้านลังไง